ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สูตรที่ว่าเดี๋ยวเรื่องทางสายกลาง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองประการ บรรพชิตไม่ควรเสพ ที่สุดสองประการ มีอะไรบ้าง คือ หนึ่ง กามสุขาริกานุโยค การหมกมุ่นอยู่ ในกามทั้งหลาย อันเป็นธรรม สาม เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สอง อัตตกิลมัฏฐานุโยค การประกอบด้วยการทรมานตน เป็นทุกข์ที่ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ มัชฌิมาปฏิปทา ไม่เอียงเข้าใกล้ ที่สุดสองประการนี้ ที่ตถาคตได้ตรัสรู้ อันเป็นปฏิปทา ก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้า ข้อที่หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด หน้าที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รู้คำสอน ในพระพุทธศาสนา และนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็นผลดีแก่ตนเอง อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร